ดงผักบุ้งทุกคน เก็บสิคะรออะไร สวยมากเลยค่ะ บ่อยๆค่ะทุกคน เก็บบรรยากาศสวยๆมาให้ทุกคน เขายังไม่เริ่มพักร้อนกันหรือไง เห็ดดับ
คนในพื้นที่บ่ได้กินบ่
บ่เออเดี๋ยวกินสดๆให้ชมค่ะ ก็คือกลิ่นเขานะคะ ริมทะเลแม่เจ้า สวยมากค่ะ ผักตั๊กแตน ริมป้าอายุห้าสิบสองคน
ทะเล
เราได้เก็บเราได้ดูเราได้ชมบรรยากาศสวยๆ ได้ชิมไปนิดนึงแล้วนะคะ
ทุกคน
เอ้า ขึ้นยังไงก่อน ทีแรกว่าจะเดินได้อาหารหนึ่งมื้อเลยสวยฟินมาก วันหนึ่งของเดือนพฤษภาคมนะคะ เราก็ไม่ได้มาที่นี้กันที่นี่กันบ่อยๆค่ะทุกคน เก็บบรรยากาศสวยๆมาให้ทุกคนได้ชม อากาศดีมากๆเลย อุณหภูมิตอนนี้ สิบห้า องศาค่ะ ที่นี่คือเมืองอ่าโกเทนเบิร์กสวีเดนค่ะ แม่จ๋า ดูค่ะ ป้าๆแม่ๆทุกคน ยอดอวบแบบ อวบแบบที่วันไม่เคยเก็บมาก่อนนะทุกคน ผักตั๊กแตนดูค่ะ โห เอาไปกินสดนะคะ หรือว่าใส่แกงเลียงก็ได้ค่ะทุกคนจ๋า โห มันแบบ ยอดอวบมาก เยอะมากเลยค่ะ กำลังแบบเป็นต้นต้นฤดูกาลที่เขาเพิ่งเกิดเลยนะคะ เรียกว่ายอดอ่อนกำลังน่ากินเลยค่ะ สวยมาก เกิดริมทะเลเลยนะคะ ผักตั๊กแตนจ้า โห ทุกคน สวยๆผักตั๊กแตนที่ทะเล ทำไมเขาชอบเกิดแถวทะเลล่ะ บ้านเราอยู่ไกลทะเลมากค่ะ โห ทุกคน สวยมาก ขึ้นแบบนี้เลยค่ะ ขึ้นเป็นดง กลิ่นและรสชาติเหมือนเรากินถั่ว ลันเตาค่ะทุกคนจ๋า แบบนั้นเลยหรือเราจะเรียกว่าถั่วลันเตาป่าก็ได้นะคะ ลูกของเขาก็จะเหมือนถั่วลันเตาเลยค่ะ แต่ว่านิยมกินยอดนะคะ ฝรั่งก็กินค่ะทุกคน เดี๋ยวดูค่ะ เยอะมาก ยอดอวบๆสวยๆ นั่นนะ ชี้เป้าหมายให้ทุกคนก่อนนะ เต็มเลยค่ะ เดี๋ยววันจะไปรับพี่ต้อ พาพี่ต้อมาเก็บทุกคน เอาขึ้นยังไงก่อน ทีแรกว่าจะเดินขึ้นตรงนี้ เดินขึ้นยังไงก่อน นู่นค่ะ ผักตั๊กแตนเต็มเลย ดูเอา ครั้งแรกที่เห็นสวยแบบนี้จริงๆค่ะ ผักตั๊กแตน ริมทะเล ป๊าดเถอะค่ะแม่เจ้า ผักตั๊กแตนริมทะเล แม่เจ้า สวยมาก ทุกคน เราสองคน จะปีนขึ้นไปเก็บ <laughs> ผักตั๊กแตน แต่ดูดิมันบอกว่าทางเดินสวยมากพี่โต้ forget me not นี่มันมีคนเดินอ่ะ อุ้ย น้ำกุหลาบเด้อ โอ้ทุกคน
ทุกคน
โอ้ย
เราก็มาถึงที่แล้วเราต้องเอาทุกคน
ป้าอายุห้าสิบสองคน
สองคนร้อย
ป๊า ด forget me not
เราจะพาทุกคนมาเที่ยว
สวยงามมาก และซ้ายขวาของเรากุหลาบป่าจ้า
ไหน
นี่แหละน้ำเต็มเลย
อุ้ยดอกไม้สวยงามมากดอกไม้สีไอ้
forget me not ชื่อเขา ดูยอดดูยอด
เอาอย่างนี้
บอกวันจะดึงมือน่ะ ต้องการความช่วยเหลือไหมล่ะ
ไม่
โอเค
ฉันเก่ง
ป๊าด
ไม่ฉันเก่ง ฉันไม่เก่งเพราะว่ามันตามัวนี่แหละ
สุดยอด น้ำล้วนๆป๊าดทุกคนเอ้ย
ตาก็กลัวไอ้อุ้ยหนามนั่นแม่แม่คุณ
ก็ถึงบอกว่าน้ำกุหลาบ นั่นแหละไว้ให้พี่ต้อเก็บใกล้ๆ ทุกคนเอ้ย คุม คุม
นี่สงสัยห้อยพวกสาวหนอนแน่ๆเลยอ่ะ
อีหลีบ่
คิดว่า
โอ้ยมันงามมาก ไอ้ที่เห็นนี่ยอดกุหลาบนะ
มันไม่มีใครกล้าอย่างนี้อุ้ยเป็นไม้ที่หนี
เออ พี่โต้คิดว่าเจ้าของจะขึ้นมาไหวไหมเนี่ย เดินเออเดินมาโลดตรงนี้ วันจะขึ้น วันจะขึ้นไปข้างบนเลย ทุกคนป๊าด ชี้เป้าหมายให้พี่ต้อเก็บก่อน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ทำได้หลายเมนูเลยนะคะ ผัดน้ำมันหอยกลิ่นจะเหมือนถั่วลันเตาเลยค่ะ อู้แต่ว่า ยอดอวบมาก ไม่ไม่เคยเห็นอวบแบบนี้จริงๆค่ะ อันนี้ผักป่าร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ โอ้ทุกคนเอ้ย กิน อ่า ล้างแล้วก็ใส่ตู้เย็นให้มันเย็นๆ กินกับส้มตำ
ช่วงนี้เราเป็นช่วงเก็บผักป่าแล้วเป็น
ไม่เคยเห็นงามแบบนี้จริงๆ สะออนทุกอย่างที่เราภูมิใจ สะออนผัก สะออนหญ้า สะออนดอกไม้ป่าทุกคนจ้า ป้าป้าแม่แม่ที่รอชมเก็บ ผักตั๊กแตน ผักตั๊กแตนกับหญ้าตั๊กแตนไม่เหมือนกันนะคะ อันนี้คือผักตั๊กแตน ต้นเขาจะใหญ่มาก ก็คือถั่วลันเตาป่านั่นเองค่ะ ใหม่ๆแบบนี้ ถั่วลันเตาป่า ผักตั๊กแตน แล้วก็ปีน <laughs> ปีนเขาขึ้นมาเก็บผัก เดี๋ยวกินสดๆให้ชมค่ะ ก็คือกลิ่นเขานะคะ ต้อกินสดอร่อยมาก
ใช่ มันเผ็ดอร่อยเลย แต่เราต้องไปที่
กลิ่นเหมือนถั่วลันเตาค่ะ อืม แต่ละยอดแม่เอ้ย เก็บไปกรี๊ดในใจคนเดียว
ตอนเนี้ย ถ้าเราเอากินกับหอยนางรมนะ
อืม ใช่ใช่ สวยมาก ริมทะเลของแท้
มันก็เปลือกนะ ถ้าถ้าเป็นผักชีมันจะไม่อร่อยเหมือนผักป่า ถ้าเป็นผักป่ามันจะอร่อยมาก นะคะ ลองสองคน เราเผ็ดเป็นคนมาก ตรงนู้นโอ้โหแม่เจ้าเยอะมากเลยเต็มเลย
อืม ถึงบอกพี่ต้อว่าจะปีนมาต่อไหม
นะ
ดูค่ะ ดูสภาพเรา
ก็แบบนี้เนาะ
นี่คราวที่แล้ววันเอาไปแกงเหมือนผักหวานอร่อยพี่ต้อ
นี่เหรอ
อืม
อร่อยไหมคะ
ป้าป้าแม่แม่แหละแนะนำ มันหวานมากค่ะ
แต่ไอ้นี่มันขวดมากมันต้องอร่อยจริงๆไม่เคย
จริงอีหลี
ไม่เคยเจออะไร
เราสองคนสะออนผักป่ากันว่ายอดมันอวบมาก
แบบนี้เลยอ่ะ
ไม่เคยเจอแบบนี้จริงๆธรรมชาติเขาแบบสุดยอดมาก
หอมด้วยเนาะ หอมเหมือน รสชาติ
หวานติดปากเลยชิมเมื่อกี้
หวานป่าผักหวานป่าบ้านเฮาเนาะ
แมน
ดีแล้ว ถ้ามีไข่มดแดงนะหูสุดยอด
เขามีไข่มดแดงกระป๋องขายอยู่นะ แต่ไม่เคยกินค่ะ
เราจะลงทางไหนขากลับอ่ะ
มันกรอบมาก ทางเดิม
เราต้องรีบไปเอา
อืม
เราอยากได้อ่ะ
มันเก็บเผื่อ แต่อยากเก็บใช่ไหม
อยากเก็บเฉยๆมันหาอะไรตั้งนานเนี่ย
นี่ เดินมาเนี่ย โอ้อีหลี
ข้าวหนาเฮ้ย หาข้าวหนา ดีนะเขาตัดอันนี้ออกเพราะว่าสายไฟเขาเลยตัดออกเนี่ย กุหลาบนี่ก็ว่ากินอร่อยนะเนี่ยเออเออจะปวดเลยฉันได้เลือดตรงนี้เลย
โหทุกคน ยอด มันอยู่บนเขาที่ชันมาก พี่ต้อล้มได้เลือดไปแล้วนะคะทุกคน ไม่ใช่ล้ม ลื่นลื่นจะตกเขา นี่ค่ะ
แม่จ๋า ที่ลงไป สภาพมันก็ได้เลย
ได้คลิปปังเลยพี่ต้อกลิ้งตกเขา วันก็จะตั้งกล้องถ่าย
ตั้งกล้องถ่าย จะหากันเข้าโรงพยาบาลไม่ทัน
โอ้ยมันก็งามอีหลี เก็บก็มันเกิน
ค่ะ ใจไม่ได้ค่ะ ถ้าไม่ถ้าไม่ได้มัน
อ่า
อดใจไม่ได้มันเยอะเกิน นี่ถ้ามีมีใบคนเด็กแล้วมันก็จะ
ผักตั๊กแตนนะคะ
แตกแล้ว เขาปีนถึงมาเก็บนี่ค่ะ อืมอ่อนๆเลยมาดามเออเออเออน้ำปักดัก
อืม
โอเคแล้วค่ะคลิปนี้ก็เอา
มาเจอผักเสี้ยนฝรั่งด้วยค่ะทุกคน ว้าว โชคดีมากเลย ดอกแบบนี้คือ นี่คือดอกของเขานะคะ สวยมาก พามาดูผักป่าที่วันบอกว่าแพ้เกือบตายนะคะ หน่อ fireweed ค่ะทุกคน ผักป่าอีกชนิดหนึ่งที่เวลาเก็บมันมาก เขาคนไทยชอบเอาไปผัดน้ำมันหอยกันค่ะ ดูดงนี้กอนี้ทุกคน สวยมาก แต่ว่านี่แหละที่วันแพ้เกือบเรียกว่าเกือบตุยเลยค่ะทุกคน หน่อ fireweed จะกินผักป่าอะไรต้องศึกษาดีๆ แล้วก็ลองชิมดูนะคะ เพราะว่าบางอย่างเราแพ้จริงๆค่ะ นี่คือต้นดอกไม้สีชมพู แล้วก็หน่ออ่อนๆแบบนี้คนไทยกินกันค่ะทุกคน เคี้ยวสิงโตฟันสิงโตก็มาแล้ว วันชอบกินดอกอ่อนๆแบบนี้ ไซส์นี้เลยนะคะทุกคน นี่ ดอกฟันสิงโตค่ะ ผักป่า ที่วันจะเก็บไว้ลวกกิน รสชาติเหมือนดอกฟักทองเลยค่ะ ป้าๆแม่ๆ แต่วันจะกินแต่ดอกเขานะคะ กินแต่ดอกอ่ายอดอ่อนๆค่ะ นี่แบบนี้จ้า ลวกจิ้มน้ำพริกอร่อยดีนักแล แล้วก็แกงอ่อมใส่หอย หอยแมลงภู่หอยจุ๊บอร่อยมากค่ะ แกงแทนขี้เหล็กก็ได้นะคะ รสชาติออกขมๆจ้า ทุกคน เจอดง ผักบุ้งฝรั่ง โอ้ย สุดยอด ต้นแบบอวบมากแม่ โอ้โห มีน้ำกระเด็นเลย โอ้โห แม่เจ้า อวบมากเลยค่ะ ผักบุ้งฝรั่งจ้า ขึ้นเป็นดง วางไว้ก่อน วางไว้ก่อน โอ้โห ต้นสวยมาก อุ้ย ลงไปข้างล่างอีกเต็มเลยค่ะ มีผักกูดฝรั่งด้วยทุกคนอ๋อ มันชอบเกิดชันๆแบบนี้นะคะ ตลอด เก็บไปแค่พอแกงนะคะ เดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนทำแกงเทโพจ้าสวยมาก อาหารป่าสวีเดน ผักบุ้งฝรั่งค่ะทุกคน เก็บไปทำแกงเทโพกัน กำลังอ่อน สวยมาก ได้อาหารหนึ่งมื้อเลยจ้า รอชมแกงเทโพท้ายคลิปนะคะ สวยมากอีหยังนี่กินได้ไหม น้องทิพย์กินได้ไหม อะไรคะเนี่ย สวยมากๆเลย เอามาดมก่อน ขาลงภู
เอาผักเขาแล้วคงได้ว่าเนาะ ก็น่าบอกเลยว่าเด้ แต่สองคนนี้ไปมองได้ดับมองหัน กันว่าหวยก็คือกันกุ้งก็คือกัน
เห็ดดับ
คนในพื้นที่บ่ได้กินดอก โอ้ทำคลิปเหรอ
บอเออใช่ใช่ทำทางลง
เออ
ไปต่อดู โอ้
เออเอาลงทางที่น้ำก็ได้จ้ะ
บรรยากาศบ้านพักร้อน เมืองพักร้อนค่ะทุกคน น่าอยู่มาก เขายังไม่เริ่มพักร้อนกันหรือไง สวยมาก ท่าเรือนะคะ เราดูคนขับรถพี่ต้อค่ะ ว่าจะพาเราเที่ยวไหม แต่เป็นวิวทะเลที่สวยงามมาก เรายังอยู่ที่ ทะเล โกเทนเบิร์กนะคะทุกคน สวยงามมากๆเลยโห มาไกลสามร้อยกิโล โอ้ย เพื่อมาเก็บคะน้าทะเลเราได้เก็บเราได้ดูเราได้ชมบรรยากาศสวยๆ ได้ชิมไปนิดนึงแล้วนะคะ กับดอกไม้ตรงนี้เป็นดอกแอปเปิลป่าจ้า สวยมากทุกคน สวยมาก มีกลิ่นอ่อนๆนะคะ ไม่ถึงกับแบบหอมอะไรแบบนั้นนะคะ น่าจะหวานแหละดูมีแมลงผึ้งมาดมมาดอมเต็มเลย สีสวยหวานมากค่ะทุกคน โอ้ยชอบมากจริงๆเวลาเห็นดอกแอปเปิล อืมดูน้องผึ้งเต็มเลยค่ะ แมลงภู่แมลงผึ้ง ว้าว
สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกกำลังใจ
ดอกแอปเปิลป่าค่ะทุกคน
กดติดตามกด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆที่นี่
สวยมาก
มาดามบ้านนาสวีเดน ขอบคุณทุกคนค่ะ
ดอกไม้ป่า
สวัสดีค่ะ